สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ รายการประเภทสาระบันเทิงของ ThaiPBS ในปีนี้ มีการหยิบยกวรรณกรรมเยาวชนเรื่องเด็กชายในเงามาสร้างเป็นละครนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของคนพิการให้สังคมได้รับรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากการออกอากาศไปก็มีความคิดเห็นหลากหลายจากแฟนละครที่ติดตามนะคะ อย่างเช่นคุณประสิทธิ์แสดงความคิดเห็นว่า ผมเปิดมาครั้งแรกก็ชอบ ซึ้งมาก เป็นละครที่สร้างสรรค์สิ่งดีแก่สังคม และยังเป็นกำลังใจให้แก่คนพิการรวมถึงนักเขียนด้วยครับ ถัดมาเป็นความคิดเห็นจากคุณปานิสราบอกว่า ละครนำเสนอการดำเนินชีวิตได้อย่างดี สะท้อนสังคม มีคติและแนวคิด ดูแล้วสงสารน้องสองคนมากค่ะ และจากคุณโซดาก็บอกว่า เคยติดตามตั้งแต่เป็นวรรณกรรม พอเห็นนักแสดงถ่ายทอดอารมณ์ผ่านตัวละครในเรื่องแล้ว ยิ่งประทับใจครับ หรือจากคุณพิษณีที่แสดงความคิดเห็นว่าชอบมากค่ะ เป็นละครที่ดูได้ทั้งครอบครัว รวมถึงนักแสดงเล่นดีทุกคน ดูแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ เด็กชายในเงาที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมหลายท่านนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทีมงานได้ที่ปรึกษาที่เป็นคนพิการเข้ามาเป็นเบื้องหลังการผลิตละครนะคะ หนึ่งในคนพิการที่มาช่วยเติมเต็มละครให้สมบูรณ์มากขึ้น ก็คือคุณปอ สุริยาสมศรีลา ผู้ที่สมองพิการตั้งแต่กำเนิด ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารสังคมของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ ซึ่งเป็นองค์กรเพื่อช่วยฟื้นฟูน้องๆ ที่เป็นโรคพิการทางสมองค่ะ โดยคุณปอเข้ามามีบทบาทในการกำกับการแสดงให้กับน้องพร้อม คุณัญญาจันหาร ผู้ที่รับบทเป็นว่าวนะคะ ในช่วงนี้เปิดบ้าน ThaiPBS ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณปอกันค่ะ ว่าคุณปอเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในละครเรื่องนี้ได้อย่างไร
จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือ เอ่อทางผู้กำกับครับทางพี่เจี๊ยบนะครับ ท่านรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา เหมือนกับคุยกันว่าเอ๊ะท่านจะทำหนังประเภทนี้ ประมาณนี้ ต้องหาใครอะไรประมาณนี้ครับทางนั้นทางอาจารย์ครับก็เลยให้เบอร์ กับทางพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็เลยโทรมาคุย ว่า พี่เจี๊ยบจะทำละคร เกี่ยวกับเด็กพิการคนหนึ่ง ประเภทความพิการของเขาเนี่ย น่าจะเป็น ซี พี หรือเด็กที่บกพร่องทางการเคลื่อนไหว สภาพหรืออาการของเด็กพิการเนี่ย มันคล้ายๆกับปอนะอะไรเงี้ยครับปอสนใจไหมอะไรประมาณครับก็ คุยกันว่าโอเคก็มาลองดู
จากการเข้ามามีส่วนร่วมของคุณปอในเรื่องการกำกับการแสดง เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้กำกับถึงเหตุผลที่ชักชวนคุณปอเข้ามามีส่วนร่วมในเบื้องหลังการผลิตละครเรื่องนี้กันค่ะ
คือการที่ใครสักคนจะเข้ามาสอน acting เด็ก หรือมาดูแลเด็กให้เรียนรู้เนี่ย พี่ก็อยากจะรู้ว่าเขามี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  มีคุณลักษณะในการเข้าใกล้เด็กแล้วเป็นยังไง เป็นคนนิสัยยังไง ก็โทรไปคุย น้องเขาก็หัวเราะคิกคักคิกคักผมพิการเหมือนกันครับพี่ อาการเดียวกันเลยครับพี่ นะเราก็อ๋อเหรอโอโอเคโอเค แต่ก็ดูแล้วคืออาจารย์ตันก็บอกว่า background มันเนี่ยคือเธอก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเด็กอื่นๆอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่มี อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส ก็ส่งน้องส่งน้องว่าวไป ส่งน้องพร้อมน้องพอตเตอร์ นะคะไปไปเรียน เขาก็จะทำให้ดูเลยว่าเวลาคลานคลานยังไง คือตัวน้องปอเองเธอก็พิการด้วยใช่ไหมคะ เพราะงั้นสิ่งที่น้องน้องว่าวได้เรียนรู้ก็คือเห็นของจริง แล้วก็แล้วก็เลียนแบบพี่ปอนั่นแหละ เลียนแบบพี่ปอนี่แหละ เสร็จแล้วก็พอมาในกองถ่ายพี่ปอเธอก็มา จับแขน คนพอเดินก็ดักดักมานั่งยิ้มอยู่หน้าจออยู่ด้วย ก็ช่วงแรกก็จะต้องคอยถามพี่ปอว่าเนี่ยพอยังขาการวางขาของน้อง แค่นี้ได้หรือยัง มือแค่นี้ได้หรือยังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทำให้เรามั่นใจแล้วน้องน้องๆที่แสดงก็มั่นใจด้วย
การที่เรา มีส่วนร่วมในการสอนน้องในความเข้าใจของคนพิการนะ ความเข้าใจของอาการ ไม่ใช่เราสอนเพื่อว่า พร้อมต้องทำเหมือนกับพี่ แต่ความเข้าใจของพร้อมว่า เมื่อถ้าพร้อมพร้อมเนี่ยขาไม่มีแรงข้างหนึ่งเนี่ย แล้วขาหนูบิดไปข้างหนึ่งเนี่ยหนูทำยังไงหนูทำลองดูสิ วันนั้นนี่ก็คือน้องก็ต้องขึ้นบันได พร้อมต้องขึ้นบันไดผมก็บอก พี่ปอน้องขึ้นบันได อันนี้ยากที่สุดใช่ไหม บอกใช่ เราเดินให้ดูก่อน เราก็เดินขึ้น พร้อมก็นิ่ง เราก็ถามพร้อมอย่างนี้โอเคไหม พร้อมทำให้เรารู้สึกเราอึ้ง กับเด็กแค่นี้ จำบทได้ก็อึ้งแล้ว วิทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ อ่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เรายังไงจะให้ความรู้เขาให้ได้มากที่สุด ในตัวในสิ่งที่เรามี เพื่อให้จะให้เขาถึงเข้าใจถึงคนพิการมากขึ้น ไม่ไม่ใช่ว่าความพิการทางการเคลื่อนไหวอย่างเดียว ให้เข้าใจคนความพิการประเภทอื่นด้วยครับ
คุณผู้ชมคะ ไม้เท้าขาวกับเก้าอี้เข็น เป็นละครอีกเรื่องที่คนพิการเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ละครของ ThaiPBS นะคะ กว่าจะมาเป็นละครที่ออกอากาศบนหน้าจอนั้น ทางทีมงานก็ได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการแสดงสำหรับนักแสดงเพื่อทำความรู้จักและสร้างการเรียนรู้ร่วมกับคนพิการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางของนางเอกในการนั่งรถเข็น หรือการใช้ไม้เท้า และการอ่านอักษรเบรลของพระเอกนะคะ และเปิดบ้าน ThaiPBS ก็ได้นำเอาภาพบรรยากาศเบื้องหลังการเวิร์กช็อปการแสดงมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
อีกนิดนึงถ้าสมมติไปแล้วมันพื้นที่แคบแล้วเราเราจะต้องเบรกแต่ว่ามือเราอาจจะแบบว่าถ้าถ้าไปเบรกแรงมือเราจะบาดเจ็บอาจจะเอียงล้อ
ร้อยยี่สิบเลย
อย่าเอียงมากนะอย่าอย่าอย่าเอียงมากนะเดี๋ยวคว่ำ
อ่าครูครับเดี๋ยวครูลองของผมบ้างนะครับ <laughs> ผมชื่ออะไร ผมไม่รู้ผมทำถูกไหมเนี่ย
เพลงรักคือคำตอบ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องไม้เท้าขาวกับเก้าอี้เข็น ที่หลังจากการออกอากาศ ก็มีคุณผู้ชมชื่นชมว่าเนื้อหาของบทเพลงสื่อความหมายได้น่าประทับใจนะคะ เบื้องหลังเพลงรักคือคำตอบ เป็นการประพันธ์เนื้อร้องและทำนองของคุณสว่างศรีสม ผู้จัดการโครงการเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ เป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาศักยภาพทางดนตรีของคนพิการ ผู้ที่หลงใหลในเสียงเพลง โดยให้ทักษะความรู้เพื่อนำไปทำงานในด้านดนตรีต่อไปค่ะ และเพลงรักคือคำตอบก็ได้น้องๆในเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการมาขับร้อง และเล่นดนตรีประกอบให้ด้วย ในช่วงนี้เปิดบ้าน ThaiPBS จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณสว่าง ถึงความเป็นมาของเพลงนี้รวมถึงการดึงเอาความรู้สึกจากบทละคร แปรเปลี่ยนให้เป็นบทเพลงซึ้งๆกันค่ะ
จริงๆเดี๋ยวนะผมจะให้ดูเนี่ยยังอันนี้ยังเก็บไว้อยู่เลยนะครับนี่เป็นเป็น เป็น เรื่องเป็นน่าจะเป็นเรื่องย่อนะครับของละครไม้เท้าขาวกับเก้าอี้เข็นนะครับก็ทางผู้กำกับก็เอามาเอามาให้อ่านก่อนแต่ว่าผู้กำกับเนี่ยก็บอกว่า ไม่ใช่ไม่ไม่ได้อยากได้ความรักแค่หนุ่มสาวเฉยๆแต่ว่าอยากได้ความรักที่มัน ข้ามพ้นไปในเรื่องของแค่ชายหญิงแต่ว่าเป็นเรื่องความรักเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยนะครับก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำก็คืออ่าน อ่านทั้งหมดก่อน นะครับว่า อยากรู้ว่าโทนของเรื่องเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงดนตรีมันน่าจะประมาณไหนนะครับ หลังจากที่อ่านเสร็จแล้วก็ผมก็จะมา mark นะครับว่ามีอะไรบ้างสำคัญในเรื่องนี้ที่ เราน่าจะเอามาใช้ในละครเรื่องนี้ได้นะครับเช่น ตรงหน้านี้เขาบอกว่า สูญเสียทุกอย่างที่นายเคยมีสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่นายน่าจะรักษาไว้ได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องของ ดวงตาสำคัญก็จริงแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดที่เรามีนะครับเมื่อใดที่เรามองพ้นความบกพร่องตรงหน้าเมื่อใดที่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยเห็นว่าไร้ค่าเมื่อนั้นเราอาจจะเรียกว่าความรักนะครับก็พยายามที่จะขีดเส้นใต้ สิ่งเนื้อหาสาระสำคัญนะครับแล้วก็ ค่อยๆมาประมวลว่าเราน่าจะเขียนแบบไหนดีนะครับก็ พอไปอ่านตอนท้ายๆเรื่องนะครับ ก็เลยได้ได้ได้แนวคิดในการแต่งเพลงมานะครับคือต้นเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาหนีปัญหามาตลอด นะครับเพราะฉะนั้นการหนีปัญหาก็คือเป็นวิธีการเดียวที่ทำให้เขาคิดได้แล้วเขาก็ไม่เคยกล้าพอที่จะเผชิญปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเขาขอโอกาสแก้ตัว
สิ่งที่สวยงามที่สุดบนท้องฟ้าก็คือดวงดาว
ผมก็เลย ได้คอนเซปต์มาว่าความรักเนี่ยเป็นคำตอบ ของ ปัญหาของต้นที่ต้นหนีมาตลอดทั้งชีวิตนะครับก็เลยได้เป็นเพลงที่มีชื่อว่ารักคือคำตอบนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะสูญเสียอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของเราและเรามีได้เสมอก็คือความรัก
เชื่อใจในรักโอบกอดความรักไว้ ที่เคยหนาวที่เคยอ่อนล้ามาพักพิงใจ จุดไฟด้วยรักเปิดใจที่มืดมิด ให้ความรักได้ทำหน้าที่จากนี้ไป ความเสียใจปัญหาใดที่มาทดสอบ
ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดทิศทางของสื่อสาธารณะแห่งนี้ได้เช่นเดียวกัน ศูนย์เพื่อน ThaiPBS ทางอีเมล feedback at thaipbs dot or dot th ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง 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 ทางโทรสารหมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สี่ หรือส่งจดหมายมาที่ตู้ปนห้าเก้า ปนฝเสนานิคม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สอง ทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมนั้นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสื่อสาธารณะ และยังช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่มีรอยยิ้ม หรือว่ามีความประทับใจเกี่ยวกับการรับชมรายการต่างๆของช่อง ThaiPBS ก็สามารถนำมาเล่าสู่กันฟังได้ทางแฟนเพจของรายการเปิดบ้าน ThaiPBS นะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กชายในเงาคือให้โอกาส ให้เพื่อน ให้สังคม เราเป็นคนพิการเองเราก็ไม่ต้องการให้กับคนสงสารเราเหมือนกัน แต่เราขอแค่โอกาส ในการที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เช่นเดียวกันที่อยู่ในบทของเด็กชายในเงา มีการทำกายภาพให้กัน แม่อยู่ข้างๆ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์นะมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาทิ้งอยู่อ่ะเป็นงี้ก็อยู่ส่วนของเธอนะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นครอบครัว มันเป็นความอบอุ่น